สวัสดีครับคุณพ่อสมชัยครับ มื้อนี้หมอรวยก็ได้นำเงิน500 บาทนะครับ ของ FC คุณสาวิตรีนะครับ เพิ่นได้มอบน้ำใจคุณพ่อ500 บาทนะครับ ไว้สำหรับให้คุณพ่อซื้อกาแฟซื้อโอวัลตินเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าพอดีหมอรวยบ่พ้อคุณพ่อเทียก็เลยให้คุณแม่วังบ่โดนนี่ล่ะเห็นกันอยู่โคก ก็เลยให้คุณแม่นะครับภรรยาของคุณพ่อนี่แหละนะครับ คุณแม่หายไปแล้วพ่อ แม่เราเอาเงินหายไปแล้ว
หมวยให้ไปแล้วบ่
เออเดี๋ยวจำซื้อเลขอยู่เนี่ย
เอา มึงพอเขาโคกใส่
เพิ่นแล้วไป
เจ็บเห็ด
เออจิมเฮ็ดพร้อมลงมาหั่นน่ะเลยให้เรา โอ้ยบ่พออีพ่อเที่ยละให้เพิ่นนี่นะแม่ซั่นดอก <laughs> หลายเด้อครับสิแบ่งปัน
ก่อนจึงมาถือจึงเส้นเขาไว้
ก็สิได้ตัวนี้เนาะพ่อ พ่อได้เขาแน่เนาะ
เออเจอวันนี้ละ
อ้าวขอบคุณ FC เด้อคุณพ่อเด้อ
ขอบคุณหลายๆให้ถือ
ถืออีกเนาะเนาะถือหลายกว่าเก่า
ถือหลายกว่าเก่า
นะครับเดี๋ยวมาตามความฝันคุณพ่อเด้อครับว่าคุณพ่อฝันในวันนี้
ให้มันท่วมเด่น
ครับผมพ่อฝันเนี่ย
บ่ฝันกูมันตีความฝันผิด
เด้อ
ว่าหมายความนั้นโง่เนี่ยบ่ล่ะ
ครับ
โง่สี่ถอนนี่มันอย่าใส่ปีดเด้
เออเออ
เต็มนี่เปียกเป็นแปดเด้ 07 08อย่าลืมเด้อ
เออพ่อวางสิเดี๋ยวบัดนี้
เออ 07ก็แม่นแต่เราฝันนะก่อนมันเจ็ดบ่มีแม่
เออพอสี่เกียรติเนาะก่อนเนาะ
เออศูนย์เอาศูนย์เอา 07กับ08ซะไป
เออพ่อสมชัย
07 08ซะเล่นกันถือตัวนี้แหละ
ครับ
มันฝันได้นี่เห็นแต่สร้างไหม
โอ้สร้างศูนย์แล้วพ่อ
เออสร้างโบก
ฝันไหมบ่เดี๋ยวพ่อนี่
เออฝันเมื่อคืนเอาเลขมาด้วยนี่จากศูนย์มันอยู่นี่แหละอยู่แปดนะ
พ่อผู้ใดลงสร้างบ่พ่อมีบ่
บอกว่ามีคน
เห็นแต่ศูนย์เห็นแต่สร้างเสือ
เออ คู่ยกสร้างกูเท่าหา แล้วเบิ่งสร้างมีมันก็เลือกแม่งแต่ว่าสร้างโบกปูนอย่างดี
อ๋อพ่อเฮ็ดคู่ตกสร้าง
90 80วะ
ฝันเมื่อคืนเนาะพ่อเนาะ
เออเอา 90โลดไป
90คู่บ่
โคบ่เกี่ยวเกี่ยวแต่ว่าผู้เฒ่า
เออผู้เฒ่า 90เนาะ
ผู้เฒ่าตั้งน้ำ
อ๋อเลขงวดก่อนเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวลงงวดก่อนน้ำเนาะงวดก่อนพอตี74เนาะ
เออ
74กับ80บ่พ่อว่า
เออ 80 08ละ
ผิดเป็นศูนย์บ่
เป็นศูนย์ เจ็ดนี่แล้วแต่สิใส่ 7 47นี่บ่สนใจปานใด ถ้าก่อนมันบ่เข้ามีเจ็ดไหม
บ่ค่อยมักบ่พ่อนะครับแต่ว่า
เพราะว่างูตายนี่มันบ่เป็นเจ็ดเลยงูตาย ตายคือศูนย์เลยมันบ่
ตายได้ศูนย์เลยเนาะพ่อเนาะ
เออ
เฮาก็จะ70ตัวว่าซั่น
07 08 วะ
งวดนี้เนาะเนาะ
เล่นสามคู่รถไป
ครับ แต่ว่าเมื่อคืนฝันล่าสุดนี่คือว่าพ่อไปก้มลงสร้าง ว่าเฮ็ดคูตกสร้างเนาะ
เออ คูตกสร้าง
กะตี 90 แล้วบ่ตียากหรอกว่าผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่า
เออ คนหลายๆ อันบ่ พ่อใหญ่บ่ย้านตกสร้างสิ บ่ย้านดอก ซั่นน่ะ เด็กน้อยเกิดมาแต่ใส่แต่ก็เสี่ยวอยู่
แต่ว่าพ่อเฮ็ดคูตกสร้าง
เออ เท้าหาคุ
สร้างเลิกบ่ล่ะพ่อ
โอ้ย ก็สิเลิกแต่เนาะ
ครับผม
สร้างงามๆ ว่าโบก มันบึงกึ่งเนาะเป็นตาย้าน
นะครับ
เลิก
เออ
จักอยู่ไสแท้ล่ะ สร้างโบกแต่สมัยก่อน ตักสร้างโบกแต่สมัยก่อนเนาะ
ครับผม ครับ แต่ว่างวดนี้พ่อฝันเนาะครับเนาะ
เออ ฝันเมื่อคืนนี่แหละนี่
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลย
เออ
ครับ พอดีเอาเงินมาให้เนาะพ่อเนาะ
เออ
ผมก็ว่าวนหาพ่อเนี่ยสองสามมื้อบ่เห็น ก็เลยบ่เข้ามา
โอ้ย มันมองว่าย้านหมา
หมามันเห่า
<laughs>
ย้านลูกชายจ่มดอกว่าหมาเห่า
โอ้ย
ทำหนึ่งก็ยังเห่าอยู่ ก็เลยบ่แวะเทื่อ
อันยามคืนมันจอมอยู่กับคนก็มาดูแล้วใส่เบ็ดใส่หยัง
ว่าหมู่บ้านก็ไปถามทางนี้พุ่นละเนี่ย
เอาอัน
หมู่หนึ่งพุ่นละไปหาเฮียนบ่เห็น
เอ้า
ไปนำแลงนะ
โอ้ บ่เห็นดอก
บ่เห็นก็เลย
นอนอยู่ท่งสิเนาะ
เด้ โอ้ ไอ้สิมานำแลงย้านหมาเห่าสิล่ะ เอาเงินก็ถึงมือแล้วนะพ่อเนาะ
เออ เพิ่นได้ใส่ได้ เพิ่นได้ซื้อเลขว่า
เอาขอบคุณเอฟซีเพิ่นแน่พ่อ
เออ ขอบคุณหลาย
ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ สำหรับเนี่ย
บัดนี้ ครับ คัน เอฟซี เขาโอ้
ให้เนาะ
คัน ครับผม เขาอีกก็ส่งมาให้พ่อใหญ่อีก
<laughs> เอฟซีส่งมาเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่ามันมีรายได้อีหยัง
นะครับผม
แต่เลี้ยงงัวหล่อนถ้อยหล่อนถ้อยอยู่เนี่ย
ครับ ก็สรุปว่าคุณพ่อฝันว่าเมื่อคืนนี่เนาะ ฝันว่าเฮ็ดคูตกสร้างเนาะพ่อเนาะ
เออ
90 แล้วก็ฝันงวดก่อนฝันเห็นงูเนาะพ่อ งูสี่โตตัดสี่ท่อนเนาะ ก็เลยตี 74 แล้วก็งูใส่ปิดเพราะว่า 80 70 เด้อนะครับ ก็เป็นงวดในวันที่ 1 16 กันยา 67 เด้อพี่น้องนะครับ เป็นเลขพ่อสมชัยนะครับ 90 74 80 แล้วก็ 70 นะครับเด้อนะครับ ในวันนี้ พอดีอันคุณพ่อเพิ่น
หนักศูนย์
หนักศูนย์ในวันนี้เนาะพ่อเนาะ
หนักศูนย์กับแปด
เพราะว่าอันคุณพ่อเฮ็ดคูตกสร้างนะครับ ก็ตี 90 นั่นแหละนะครับ ผู้เฒ่าตกสร้าง แต่ว่างวดก่อนฝันงูสี่โต ก็เลยตี 74 80 70 เป็นแนวทางพ่อสมชัยในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณเอฟซีนะครับ ที่มอบกำลังใจให้คุณพ่อ 500 บาท คือคุณสาวิตรีนะครับเนาะพ่อเนาะ คุณสาวิตรีมอบให้คุณพ่อ 500 บาท ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ หมอรวยขอโทษขออภัยอย่างสูงนะพี่ ที่เอามาให้คุณพ่อซ่า ที่ให้ซ่าเอาเป็นหยัง พอมาหากันก็บ่พ้อเทื่อละเว้น ว่านก็ขึ้นไปหาหมู่หนึ่ง <laughs> ก็บ่พ้อ
ไปหาเจ้าคนบ่แถวนั้น
ฮะ
บ่มีคนถือเจ้าคน
บ่ อ้าว งวดนี้เราคุณพ่อคืออยู่ 90 นี่มักนำอยู่
มักนำบ่
มักตัวผู้เฒ่าลงครับ ผู้เฒ่าสร้างเนาะ
ลาง เลขลางหมด ฝันอยู่เดี๋ยวนี้
ครับผม
ยัดใส่เป็ดมันก็ลางแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
ยัดงูใส่เป็ดเต็ม มีจิกแม่งูสี่โตไหม
เออ เออ
ต้มแน่
มันเป็น
บักแม่น หาดมคน มาพี่ มาพี่แม่น บ่กัด เออ
ฝันตีได้แล้วพ่อ
ฮะ
ฝันตีได้ฮะ
โอ้ย ก็ฝันตี 1 ตี 2 นี่ละ คนนอนสงัดนี่ละ
พ่ออายุเท่าไหร่ครับ
74
พ่อ 74 เนาะ โอ้ ก็ตรงกับนี่เนาะ
7 บ่มักว่าหากวนมันก็บ่มา 7 แหม
เออ เออ
มันมาอัน 9 กับ 4 คือเก่า หากวน เพิ่นละเลขจะออกจังฝันดีจังมาอีก เอาเฮ็ดแม่นไปคุหาจนว่ามันพ้อ
จนพ้อเนาะพ่อเนาะ ฝันดีๆ ของพี่น้องเพิ่นสิละพ่อ
ฝันเสียแปลกนะ
ครับ
ฝันแปลกต้ม ฝันว่าได้ตัดงูใส่ปิดไหม แปลกนี่ คันฝันที่แปลกก็เว้าสู่กันฟัง
ครับ งูมันก็เป็น 7 บ่พ่อ ปิด งู 8
งูคันมันยกหัวมันเป็น 7 อยู่ แต่ว่ามันนี่มันตายไหม
เออ
ตายเลยไหม
พอได้ตี 70
เออ 70 ก็ตัวรองดอก ตัว
ตัวรองเนาะ
บ่มั่นใจปานใด
อันเมื่อคืนนี่มักแฮงพ่อ อันเมื่อคืน 90 น่ะ
บ่มักตัว 08 ว่ะ
บ่มักตัว 08 เนาะพ่อเนาะ
ผมว่ามันบอกรวย เอฟซีบอกผิด รวยผิดแล้วว่ะ
ในความคิดพ่อน่ะ
เออ
มันนี่พ่อได้ผมวง 80 เนาะ
เด็ดตัวนี้แล้ว สองสามตัวละ
ครับผม
คันมันได้ คันมันถูกมันก็ได้หลายก็ได้หลายที่นี่แหละ
ครับผม
เลขบ่หลายตัวเนาะ
ครับ เลขบ่หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
เลขเก้าตัว 10 ตัวยังเป็นตะอุกนำเลย
<laughs> นะครับ สรุปว่างวดนี้คุณพ่อสมชัยนะครับ ฝันนะพี่น้องนะครับ ฝันว่าเมื่อคืนเฮ็ดคุตกสร้างเนาะพ่อเนาะ ถ้ามีน้อยๆ ท่วงอีพ่อไปใกล้สร้างอีตกเด้ว่าเดิมเนี่ยเขาว่านะครับ พ่อกะตีว่า 90 นะครับ ผู้เฒ่ากับสร้างนะครับ ส่วน
สร้างโบก
สร้างโบกเนาะพ่อเนาะ
มันลึงหึงบักไง
งวดก่อนก็ฝันว่าได้งูสี่ตัว สับสี่ท่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ สี่ท่อน
ก็ตัดงวดนั้นก็ตี 74 นะครับ แต่ว่าพ่อก็ว่า เอ๊ะ เป็นตีผิดแต่เนาะ ว่าซั่นว่า ตีผิดเป็น 8 นะครับ งูตายเป็น 0 ว่า 80 เนี่ย เราตัวมักก็มูลพ่อเนาะ กับ 70 นะครับ งวดนี้เด้อนะครับ สำหรับทางพ่อสมชัยนะครับ เอาเรื่องกันมาตามกันเด้อพี่น้องเอฟซีนะครับ วันนี้คุณพ่อฝันดีดีนะครับ ก็ถือว่าโชคหมานเด้อนะ สำหรับคุณพ่อสมชัยในงวดนี้ ก็ต้องขอขอบคุณคุณสาวิตรีนะครับเด้อ ที่มอบน้ำใจคุณพ่อนะครับ 500 บาทนะครับ ก็มาถึงมือแล้วเด้อนะครับ ก็คุณยายให้ไปแล้วพ่อ หรือคนละครึ่ง
เอ้ย โอ้ย แล้วแต่เขาก็ใส่ได้ผู้ที่เอามาซื้อเลขอยู่
เออ แล้วแต่ยายเด้ อาจจะไปเอานำยายก็มาซื้อเลขเขาแล้วเด้
โอ้ย คือเก่า
พ่อผู้ใหญ่รักให้ยายตัว หานำกันได้ก็บ่พอเดียว แม่มันเอาได้ก็บ่พอแม่
มันไปเกี่ยวหญ้า ไป
เออ
หาหญ้านั่นหัวหน้า
ครับผม เอา วันนี้ให้เอฟซีโชคหมานนำเด้อนะครับ มาลกกลับมาตามให้แล้วนะครับ
สาตีแม่ยิ่งเด้อ
ครับ เขาเป็นคนอยู่ทางใดเหรอพ่อ บ่ได้ถาม เพิ่นเป็นทางไกลติ ทางจังหวัดอื่นพอละ ถ้ามันทางสกล ทางอุดรพุ่นติ เจ้าส่งมาให้เนาะ โอ้ คุณพ่อมีคนเอาให้บ่ เพิ่นว่า บ่ได้ค่ากาแฟค่านั่นน่ะบ่ เพิ่นว่า ก็เลยโอนมาให้
สาวิตรี
ครับผม
เขาสิรวยมาแฮงเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้นำดอก เพิ่นคิดนำว่า อีพ่อบอกถึงมีคนให้ค่ากาแฟใส่บ่น้อ ให้เงินซื้อแนวอยากแนวกินบ่น้อ เพิ่นคิดนำหั้นนะ เพิ่นก็เลยส่งมาให้ ส่งมาให้แล้วก็ไปแต่ธุระเนี่ย ก็เทิงไปเททองเนี่ย
แต่ว่าอัน
มานำหาก็บ่พ้อกันเนี่ยสิล่ะวะ
แต่ว่าเขาสิถืออยู่เนาะ
ครับ ไปพ่อได้ใส่แล้วพ่อ ขอคุณพ่อ เอฟซีโชคหมานนำคุณพ่อในวันนี้นะครับเด้อ เฮงปัง ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนครับ